สวัสดีค่ะกุ๊กไก่นะคะ เป็น Project Analyst Manager นะคะของสิงห์ Worldwide ค่ะ ซึ่งสิงห์ Worldwide อะค่ะ ก็ตามชื่อเลยก็คือเป็นธุรกิจขายผลิตภัณฑ์สิงห์ในต่างประเทศนั่นเองค่ะ ในสิงห์ Worldwide นะคะ จะมีหลักๆ 4 แผนกก็คือSales Marketing Route to Market แล้วก็ PMO ค่ะ ซึ่ง PMO อะค่ะ ก็คือแผนกที่กุ๊กไก่อยู่นั่นเองค่ะ โดย PMO ของเรานะคะ หลักๆเนี่ยหน้าที่ของเราเนี่ยมีอยู่ 3 ส่วน อันแรกเนี่ยคือ Partnership Management ก็คือเวลาเรามีโปรเจกต์อะค่ะ เราก็จะเข้าไปเหมือน connect the dot กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมเซลล์ทีม Marketing เพื่อให้เขาทำโปรเจกต์อะค่ะ เป็นไปตาม ไทม์ไลน์แล้วก็เป้าที่เรากำหนดไว้ค่ะ อย่างที่2เนี่ยเราก็จะทำเรื่องของ dashboard ด้วย เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานมากขึ้น ส่วนที่3ก็คือการหา initiative ใหม่ๆค่ะ และสำหรับทักษะที่จำเป็นนะคะสำหรับ PMO อะค่ะ ก็จะมีในเรื่องของ communication skill เพราะว่าเราอาจจะต้องเจอกับคนในหลายแผนกนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่2ค่ะ ก็คือเรื่องของ problem solving skill ค่ะ เพราะว่า PMO อะค่ะ เราเป็นเหมือนคนมองภาพรวมของโปรเจกต์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นคนที่เห็นปัญหาคนแรก และเราเนี่ยก็ควรจะเข้าไปalert ปัญหานี้นะคะ แล้วก็เข้าไปแก้ปัญหาก่อนค่ะ และก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ analytics skill นะคะ ก็คือการคิดวิเคราะห์นะคะ เพราะว่าโปรเจกต์แต่ละวันที่เราเจอเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นน่ะเราจะต้องมานั่งวิเคราะห์กันน่ะค่ะว่าโปรเจกต์เนี้ยเราควรจะมีstep หรือว่ามีลำดับการทำงานยังไงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทักษะที่จำเป็นของ PMO ค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่กุ๊กไก่เนี่ยมาเป็น Project Analyst Manager แล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกๆวันน่ะค่ะโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันก็มีความท้าทายหรือว่าความแตกต่างที่แทบจะแบบแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันเลย ทุกตอนนี้ก็เลยเหมือนยังรู้สึกแบบว่าสนุกมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันยังแบบมีอะไรใหม่ๆ ให้เรายังอยากทำอยู่เรื่อยๆค่ะ